One News ตรงไปตรงมา
มาดูความเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะเดินทางไปพร้อมกับทีมทนายความนะคะไปที่ศาลอาญาขออภัยค่ะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อที่จะร่วมไต่สวนฝ่ายโจทก์นัดแรกในคดีจำนำข้าวนะคะก็มีประชาชนไปให้กำลังใจด้วยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่นางสาวยิ่งลักษณ์นะคะเดินทางไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะประมาณ 9:11 น.นะคะก็มีประชาชนไปรอกันเป็นจำนวนมากล่ะค่ะให้กำลังใจ นอกจากนี้ก็มีอดีตสสของพรรคเพื่อไทยแล้วก็อดีตรัฐมนตรีหลายคนด้วยกันนะคะมาให้กำลังใจด้วย มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรอบอาคารศาลนี่มากกว่า100นายด้วยกันนะคะ นางสาวยิ่งลักษณ์ให้สัมภาษณ์นะคะก่อนเข้ารับฟังการไต่สวนบอกว่าไม่กังวลนะคะที่ฝ่ายโจทก์นั้นมีการเพิ่มพยานใหม่เข้ามาในสำนวนนะส่วนการไต่สวนนัดแรกก็เตรียมการมาเป็นอย่างดีแล้วก็มั่นใจว่าสามารถทำเต็มที่ได้ค่ะ
อย่างเต็มที่ค่ะก็เดี๋ยวคงจะว่ากันไปในเนื้อหาก็คงจะนำเสนอนะคะทางแนวที่ฝั่งเรานะคะคงต้องให้ทางศาลพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ก็คดีนี้นะครับถือว่าเป็นวันแรกในการ สอบพยานโจทก์นะครับก็คือฝ่ายอัยการเป็นฝ่ายผู้ร้องนะฮะ ก็จะมีวันนี้นะครับทั้งหมด14ปากนะครับไต่สวนพยานฝ่ายอัยการเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็วันที่17และ26มกราคม4และ23มีนาคม หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ พยานจำเลยที่จะเป็นการไต่สวนกันต่อนะฮะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันนะครับ
One News ตรงไปตรงมา